สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ่าวจ่อยทุ่งกุลาครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวจ่อยกะมีขวดอยู่ตรงหน้าหลายๆ ขวดนะครับ สิพาทุกๆ คนนะครับ มาเฮ็ดการปลูกผักแบบใช้ขวดน้ำที่เฮาเหลือใช้นี่แหละครับ ใช้ขวดจากการที่เราซื้อน้ำเปล่าหรือน้ำอัดลมมากินนี่แหละครับ แทนที่เฮาสิเอาถิ่มนะครับ หรือว่าบางคนที่เก็บขายเนาะ เก็บขายกะส่วนเฮาที่สะสมได้หลายๆ สิไปขายนะครับ เฮากะเอามาเฮ็ดประโยชน์นะครับ เนื่องจากว่าบ่าวจ่อยเห็นว่าเฮามีพื้นที่ที่จำกัดนะครับ แล้วก็ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ คันเฮาปลูกอยู่กับดิน ถ้าเฮาบ่ได้ดูแลรักษาเขาดี เขาอาจสิตายนำแบบน้ำท่วม น้ำหง นำอันเหง้านำกอของเขาจั่งซี้ก็ได้นะครับ บ่าวจ่อยก็เลยว่าช่วงนี้หน้าฝนก็เลยสิปลูกผักกินเองนะครับ โดยการใช้นี่แหละครับ ขวดน้ำจากการที่เราเหลือใช้นะครับ ก็สิ เนี่ยครับ ก็มาตัดออก ตัดขวดออกนะครับ ตัดก้นขวดออก เนี่ยครับ ตัดก้นขวดออก เนี่ยครับ ตัดเลยครึ่งมานิดนึงนะครับ ตัดออกปั๊บ นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ที่จริงมันซุบใส่จั่งซี้ก็ได้นะครับ ค่ะ อันแต่ว่านี่บ่าวจ่อยอันมีขวดแก้วน้ำเหลือกินเหลือจั่งซี้นะครับ ก็เอามาใส่ประโยชน์นะครับ ก็คือเฮาสิปลูกจากน้ำนะครับ นี่ แก้วใส่น้ำนี่ เฮาก็ตัดออกแล้ว เฮาก็ซุบนี่ปั๊บ นี่ครับ มันก็สิได้แบบนี้พอดี เฮาก็เจาะรู นี่ครับ บ่าวจ่อยทำการเจาะเรียบร้อยแล้วนี่ครับ เจาะรูระบายน้ำระบายอากาศตรงนี้นะครับ นี่ครับ เจาะรูเรียบร้อย นี่นะครับ สิมาอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าบ่มีแก้วแบบนี้ เฮาก็ใส่ขวดมันนี่แหละครับ นี่ครับ ก้นขวด นี่ซุบใส่นำกันนี่ นี่ครับ ก็สิพอดี เฮาก็สิใส่น้ำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียที่ว่าอยากลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ สำหรับหน้าฝน แล้วก็สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยๆ นะครับ ที่บ่มีพื้นที่ในการที่ว่าสิเฮ็ดปลูกผักแปลงผักนะครับ เฮาเฮ็ดแบบนี้ คือกันกับบ่าวจ่อยลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ เฮ็ดไปพร้อมๆ กันนะครับ แล้วก็อันนี้ที่เฮ็ดนี่ที่ปลูกอีหยังนะครับ ก็คือสิปลูกผักบุ้งนะครับ เพราะว่านี่บ่าวจ่อยก็ซื้อเมล็ดพันธุ์ผักบุ้งมาเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ สิปลูกผักบุ้งไว้ <coughs> กินเองนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะ ซื้อเขากินกะแพงครับ ต่อไปแฮ่งอันน้ำท่วมน้ำนี่แฮ่งสิบ่ ผักแฮ่งสิแพงไปเรื่อยๆ นะครับ บ่าวจ่อยก็เลยว่า เออ เอาขวดอันนี้มาเฮ็ดเองดีกว่านะ มันก็น่าสิพอเฮ็ดได้ปลูกได้อยู่ เบิ่งในยูทูบเขาก็เฮ็ดกันหลายอยู่นะครับ นี่ครับ เฮ็ดง่ายๆ เองครับ แค่เจาะอันนี้ครับ อันนี้ก็ แล้วนี่บ่าวจ่อยก็สิทำการแช่เมล็ดพันธุ์ผักบุ้งนะครับ อันนี้ซื้อมาในราคา 150 บาทนะครับ ห่อหนึ่ง 1 กิโลนะครับ กะสิปลูกได้หลายอยู่ครับ ปลูกได้โดนอยู่ นี่ครับ นี่กะเลยว่าเอาไอเดียเจ๋งๆ มาให้ทุกๆ คนนะครับ เผื่อมีผู้ใดอยากสนใจแล้วกะฝากเบิ่งไปพร้อมๆ กันเด้อครับว่าบ่าวจ่อยเฮ็ดแบบนี้มันสิประสบผลสำเร็จบ่นะครับ สำหรับมื้อนี้มันเป็นการเริ่มต้นนะครับ <laughs> ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกๆ คนเบิ่งไปพร้อมๆ กันเนาะ ซอยลุ้นไปนำกันกับบ่าวจ่อยแหน่เด้อครับผม นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว เจาะเรียบร้อยแล้ว พร้อม แต่ว่าเมล็ดผักบุ้งกะสิคืนนี้แหละครับ สิทำการแช่แล้วกะสิหมักให้มันออกหน่อ แล้วกะสิทำการปลูก เดี๋ยวสิอัดคลิปทำคลิปให้ทุกๆ คนเบิ่งนำเนาะครับ ว่าเวลาบ่าวจ่อยสิปลูก ปลูกแบบใดนะครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวมื้อแลงก็สิมาผักบุ้งให้เบิ่งอีก <laughs> ไปแล้วครับทุกคนครับ สวัสดีครับ